สำหรับงานอบรมประจำปีของเครือข่ายกินสบายใจนะคะ ปีนี้เราจัดขึ้น 3 รุ่นค่ะ มีผู้เข้าร่วมรุ่นละ 100 คนนะคะ ซึ่งเป็นทั้งเกษตรกรรายเก่าแล้วก็รายใหม่ เป็นทั้งเกษตรกรที่ขอรับรองมาตรฐาน แล้วก็เกษตรกรขอเรียนรู้
ผมก็คิดว่ากิจกรรมนะครับก็คงจะดำเนินการไปรุ่ล่วงนะครับ และก็เกษตรกรนะครับ หรือผู้ที่มาร่วมก็คงได้รับความรู้นะครับ และก็มีภาคีเครือข่ายทำงานร่วมกันในอนาคตต่อไป นะครับ ในนามของคณะทำงานนะครับ โครงการจัดตั้งสถาบันเกษตรอินทรีย์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็พร้อมที่จะสนับสนุนการทำงานทุกด้านนะครับ และขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับรวมถึงขอบคุณนะครับ ผู้ที่มีส่วนร่วมเป็นอย่างยิ่งมากครับ ขอบคุณมากครับผม
โลกข้างหน้านะครับ เราไม่สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้ ภาครัฐก็ไม่สามารถจะทำงานคนเดียวได้ ภาคธุรกิจก็ไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ ต่อไปการที่เราจะขับเคลื่อนอะไรก็ตามแต่ มันจะเป็นลักษณะของแบบเครือข่ายเขาเรียกว่าเป็นการบริบาลแบบ การมีส่วนร่วมเครือข่ายแทน โลกอนาคตจะเป็นเช่นนั้นครับ โลกอนาคตจะเป็นเช่นนั้นครับ
การทำงานตลอดห่วงโซ่อาหารของกินสบายใจเรานะคะ จะมีหลักสูตรอยู่หลายหลักสูตรค่ะ เพื่อให้สมาชิกได้เรียนรู้ระบบห่วงโซ่อาหารที่ปลอดภัยด้วยเกษตรอินทรีย์ และที่สำคัญค่ะ เป็นระบบที่สามารถรับมือกับความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ แล้วก็ภัยพิบัติได้ สำหรับหลักสูตรแรกนะคะ ก็คือการอบรมประจำปีนี่แหละค่ะเรามีผู้เข้าร่วมอยู่ประมาณ 100 คน หัวใจหลักๆของงานนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 3 เรื่องค่ะ เรื่องที่ 1 ก็คือให้สมาชิกได้เข้ามาเรียนรู้ เรื่องของแนวคิด แล้วก็เทคนิคการทำงานด้วยเกษตรอินทรีย์ตลอดห่วงโซ่อาหาร ในแบบฉบับของกินสบายใจ หรือกินสบายใจโมเดลค่ะ เรื่องที่ 2 นะคะ เป็นการเรียนรู้ในเชิงเทคนิคทั้งหมดเลยค่ะ โดยเรียนรู้จากเครือข่ายอย่างเช่น เครือข่ายเกษตรกรกลุ่มต่างๆค่ะ เขาก็จะนำของจริง นำบทเรียน นำประสบการณ์ นำสินค้า นำปัจจัยการผลิต มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ผ่านกิจกรรมช้อปปิ้งความรู้นะคะ ซึ่งเราก็จะเปิดโอกาสให้เวลาเกือบ1ชั่วโมงเลยค่ะ เพื่อให้เขาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามธรรมชาติ ตามฐานต่างๆนะคะ ไม่ได้มีแค่ฐานของสมาชิกเกษตรกรเท่านั้นนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือ collaboration ความร่วมมือร่วมใจจากหน่วยงานต่างๆ ครั้งนี้เหมือนเราเปิดบ้านของเราให้สมาชิกเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้ แต่ว่าไม่ได้มีแต่บ้านของเราเท่านั้นนะคะ เกษตรกรก็มาเปิดบ้านของตัวเองด้วย ภาคีหน่วยงานอย่างเช่นสถานีพัฒนาที่ดิน สำนักงานวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 4 ก็มาเปิดบ้านของตัวเอง เพื่อให้สมาชิกได้เรียนรู้เทคนิคการปรับปรุงดิน จุลินทรีย์ในดิน การตรวจดิน การใช้แอปพลิเคชัน เพื่อนำข้อมูลที่เราตรวจดินแล้วเนี่ยนำเข้าในแอป แล้วก็ประมวลค่าดู แล้วก็ดูว่าเกษตรกรจะปรับปรุงดินตามค่าดินอย่างไร จะทำปุ๋ยหมักสูตรไหนใช้ ส่วนเรื่องของ การใช้สารชีวพันธุ์แมลงหางหนีบเพื่อการจัดการโรคและก็แมลงเนี่ยเกษตรกรก็ได้เรียนรู้เยอะเหมือนกันค่ะ ในสภาวะที่อากาศมันแปรปรวนแบบนี้ เกษตรกรจะ รับมือกับโรคและก็แมลงยังไงเนี่ยก็มีหลายเทคนิควิธีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น หน่วยงานต่างๆเหล่านี้ก็ได้มาเปิดบ้านของตัวเองเหมือนกัน ไม่ใช่แค่2หน่วยงานนี้นะคะ นุชอาจจะพูดไม่หมดนะคะ จะมีสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยมาพูดเรื่องปศุสัตว์อินทรีย์ แล้วก็ สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยมาพูดเรื่องของการนำน้ำ ที่อยู่บนดินเนี่ยลงในดิน หรือทำธนาคารน้ำใต้ดินที่ถูกต้อง ที่เหมาะสมเพื่อ ลดเรื่องของอากาศร้อนหรือว่าภัยแล้งเพื่อสำรองน้ำลงใต้ดินในอนาคตเนี่ยจะทำยังไงให้ถูกหลักการถูกวิธี สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นหลักสูตรเป็นความจำเป็นเป็นความรู้ที่เราได้นำมาให้สมาชิก ในครั้งแรก ที่เรานำมาอบรมประจำปีกัน ฐานเรียนรู้ที่สำคัญหัวใจหลักๆของเรา 4 ฐานถ้าจะประมวลให้ดูนะคะ ฐานแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการรับมือกับความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ที่มีความยั่งยืน ฐานนี้ก็พูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติเลยค่ะ แต่ละคนมีการปรับตัวมีการรับมือยังไง มนุษย์เราคนเราเนี่ยค่ะ เวลาทำสวนเนี่ยเราจะปรับตัวยังไง ระบบไร่นา ระบบแปลง ระบบการผลิตจะปรับตัวยังไง ผู้บริโภคควรจะให้เขารับรู้เรื่องราวเหล่านี้ยังไง อันนี้ก็พูดคุยกันอย่างมีรสชาติมากเลยค่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็เชิญชวนเข้ากลุ่ม Line Open Chat ที่ทำเรื่องของ การรับมือกับโลกที่เปลี่ยนไปนะคะ เพื่อให้เราได้แลกเปลี่ยนกันต่อตลอดทั้งปีค่ะ ฐานที่2เป็นเรื่องของการพัฒนาดิน และก็การใช้สารชีวพันธุ์เพื่อการ รับมือกับ สภาพอากาศร้อนโรคแมลงระบาดเนี่ยเราพูดไปแล้วนะคะฐานที่3เป็นเรื่องมาตรฐาน แล้วก็การตลาด2ฐานนี้สอดคล้องกันนะคะเกษตรกรถ้าอยากได้รับความร่วมมือกับผู้บริโภค อยากทำงานกับผู้บริโภคอยากจำหน่ายสินค้าอยากให้ผู้บริโภคได้มาสนับสนุนมาอุดหนุนเนี่ยอยากสร้างความร่วมมือกับผู้บริโภคเนี่ยจำเป็นต้องขอรับรองมาตรฐานซึ่งเรามีระบบรับรองมาตรฐานก็คือ PGS กินสบายใจ ตรงนี้เราให้สมาชิก เกษตรกรที่สะดวกในการขอรับรองมาตรฐานเนี่ยได้ยื่นขอรับรองมาตรฐานเรามีการอบรมมาตรฐานให้แล้วก็มีการตรวจแปลงถ้าผ่านการรับรองมาตรฐานเนี่ยมีการสนับสนุนตลาดหลายระดับมากนะคะระดับแรกก็คือเกษตรกรทำตลาดชุมชนทำเอง นะคะหรือทำจุดจำหน่ายในชุมชนอย่างเช่นอำเภอเขมราฐทำจุดจำหน่ายใน ตลาดถนนคนเดินอำเภอเขมราฐ เราก็สนับสนุนเกษตรกร ด้วยการใช้สื่อประชาสัมพันธ์ช่วยหรือตลาดเขียวที่อื่นๆเหมือนกันนะคะเราเอาความรู้เรื่องการเปิดตลาดเขียวเรื่องการตลาดเนี่ยออกไปหนุนเขา ส่วนที่2เนี่ยถ้าเขาต้องการเปิดตลาดเขียวในแบรนด์อื่นๆที่ไม่ใช่แบรนด์กินสบายใจนะคะ เราก็ไปเป็นเครือข่ายร่วมเราร่วมกันแบบ 50-50 ก็มีหลายที่นะคะโรงเรียนบ้านคูเมืองก็เปิดตลาดสร้างสุขบ้านคูเมืองโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ก็เปิดตลาด Green Market โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์นะคะส่วนที่3เนี่ยตลาดในแบรนด์กินสบายใจเอง เรามีตลาดสำหรับสมาชิก ที่ต้องการนำสินค้ามาจำหน่ายตรงให้กับผู้บริโภคอันนี้มีอยู่2แห่ง ซึ่งเป็นทั้ง2แห่งเนี่ยเป็น ส่วนที่สามารถที่จะ มาจำหน่ายแล้วก็มีรายได้พอสมควรเลยเพราะว่ามีฐานผู้บริโภคที่ทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนานก็คือห้างสุนีแล้วก็โรงพยาบาลมะเร็งนะคะ แล้วก็ส่วนที่4เนี่ย เราทำในลักษณะผู้ประกอบการเราเชื่อมโยงผลผลิตที่เกษตรกรผลิต แล้วก็วางแผนการผลิตแต่เกษตรกรไม่สะดวกทำตลาดเองนะคะแต่จะทำการผลิตให้เราแบบที่มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นเนี่ยเราก็เป็นผู้จำหน่ายเป็นผู้ประกอบการตรงกลางในการเชื่อมโยงเอาผลผลิตเนี่ยไปกระจายสู่ผู้บริโภคนะคะอันนี้ก็คือ โมเดลฐานเรียนรู้ที่สำคัญที่สมาชิกได้เข้ามาเรียนวันนั้นแล้วก็จากนี้ก็ มีกลุ่มไลน์เฉพาะให้ได้ไปคุยไปแลกเปลี่ยนต่อไปพูดคุยกันต่อนะคะ เป็นการเปิดบ้านเป็นการอบรมประจำปีของสมาชิกกินสบายใจที่อยากนำมาแลกเปลี่ยนนะคะสำหรับใครที่ต้องการ เรียนรู้เพิ่มเติม ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เรามีเพจนะคะ เรามีเพจหลักก็คือเพจกินสบายใจ มีเพจลูกๆเขาอีกอย่างเช่น PGS กินสบายใจเป็นเรื่องการส่งเสริมเกษตรกร แล้วก็การรับรองมาตรฐาน ตลาดกินสบายใจเป็นเพจสำหรับชาวตลาดเขียวเลยนะคะ กินสบายใจช็อปเป็นเพจร้านสำหรับกระจายผลผลิตสู่ผู้บริโภคนะคะ แล้วก็เพจสุดท้ายโรงเรียนกินสบายใจค่ะ เรามีการทำงานกับโรงเรียนเพื่อส่งเสริมเกษตรกรชุมชนรอบๆ ให้สามารถปรับสู่วิถีการผลิตที่มันไร้สารเคมี แล้วก็นำผลผลิตเนี่ยมาเชื่อมโยงเข้าสู่โรงครัว แล้วก็มาจัดตลาดเขียวในโรงเรียนด้วยนะคะ ปีนี้มีถึง 9 ชุมชนกันเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดตามข้อมูลได้ในเพจดังกล่าวเลยค่ะ